สองวิ
อุ้ย โอเคพร้อมไหมคะ อ่ะทั้งสองคนค่ะล่าสุดเนาะครบรอบสามปี
รอบสามปี
โอ้คำถามแรกเลย
ยังไงบ้าง คำถามแรกเลย
ครบรอบสามปีก็รู้สึก จะรู้จักกันไปเรื่อยๆสี่ห้าหกปีเรื่อยๆครับผม ก็เร็วเร็วมากเลยนะหนู
ไม่เสร็จ
เร็วเร็วมากครับ
จริงๆอายุหนูเพิ่มรู้ตัวปะเนี่ยอายุหนูเพิ่มไปสามปีแล้ว
<laughs> จริงตอนนั้นสามปีที่แล้วหนูเพิ่งสิบเก้า สิบเก้าเอง
เอ้าแล้วตอนนี้ล่ะคะ
เออ
ตอนนี้ยี่สิบสองครับ
ตอนนี้ยี่สิบสอง
นี่สองไม่ได้พูด <laughs> ยังไม่ได้
<laughs>
ยังไม่พูด <laughs> ก็
คิดไหมคะว่าแบบมันผ่านไปไวมากสาม
ไวไวมากครับผมรู้สึกแบบ เฮ้ยตอนตอนครบรอบสามปีรู้สึกเฮ้ยไวเหมือนกันนะหนูแบบว่ารู้จักกันมาแบบเนิ่นนานมากครับผม
ใช่ครับเหมือนแบบนึกนึกไปแล้วก็รู้สึกยังเพิ่งผ่านไปไม่นานเองครับแล้วยังจำจำวันแรกที่เจอกันได้อยู่เลย
เขาเรียกนะ moment พิเศษมันก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปีอย่างปีนี้เห็นว่ามีไปทำกิจกรรมขี่ม้าด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช่พาหนูไปขี่ม้าครับผมถือว่าแบบว่าลองฝึกกายภาพตัวเองก่อนเผื่อได้ใช้จริงในอนาคต
อ่า
กับข้ามฟ้าอะไร
จริงๆ ใช่ครับเพราะว่าในเอ่อซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอมันมีต้องขี่ม้าด้วยครับแล้วตอนไปขี่จริงๆคิดว่าคิดว่าคงแบบขี่สบายๆชิลๆแต่จริงๆไม่เลยครับเหนื่อยขี่ม้าเหนื่อยเหมือนกันครับ
เออ เหนื่อย
กิจกรรมนี้ใครเป็นคนเลือก
ใช่
เฮียครับ
อ่า
ตอ
เพราะว่า
ชอบชอบขี่ม้าอยู่แล้วครับผม
บสนอง เห็นแล้วมีมีเปย์น้องด้วยนี่ขี่ขี่ม้าออกเสื้อผ้าไงอุปกรณ์อุปกรณ์
เป อ๋อจริงๆผมมีเสื้อผ้าของตัวเองอยู่แล้วครับผมแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะครับผมก็ให้หนูเลือกว่าจะใส่ของเฮียหรือว่าของทางร้าน
อ๋อ
ใช่ก็เลยหนูเลือกของเฮียก็เออใส่ให้ดูดี
ใช่ของเฮียครับ
ยากไหมคะ
พี่พี่
ยากไหมคะพอพอไปลองเล่นขี่ม้าแล้วเออน้องน้องแกดื้อไหม
จริงๆก็
ยาก
ถ้าตอนที่ม้าเดินอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่ถ้าเริ่มวิ่งเร็วๆอันนั้นจะยากแล้วครับเพราะว่ามันต้อง
ใช่
ให้เหมือน balance กับจังหวะของม้าด้วยครับแล้วก็
ไหน balance ยังไง
บุค มันก็จะแบบดึงดึง
อ่าสนุกไหมคะ
<laughs> สนุกดีครับ
จริงๆม้าแต่ละตัวนิสัยก็แตกต่างกันแล้วก็ความถนัดของขาของม้ามันก็แตกต่างกันก็ต้อง balance ใหม่อะไรครับผมอยู่ทุกอุปกรณ์เลยอานด้วยทุกอย่างเลยครับผม
แต่ผมชอบนะครับแบบตอนขี่มันต้องเหมือนเป็นการเสริมบุคลิกภาพตัวเองด้วยเพราะว่าหลังต้องตรงตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ ลงจากมาปุ๊บหลังนี้เลย
เพราะเมื่อย
เหนื่อย
ขอไปคำถามที่สองเลยเนาะแหวน
ครับ
เมื่อกี้ผมนั่งสั่งผมเพิ่งเห็นตอนนี้ผมนั่งดูโชว์อยู่แล้วหนูว่าใส่มา
ไหนอ่ะ
เนี่ยใส่อันเดียว
เอ้า <laughs> ก็ใส่
แล้วขำมากวันนี้คือแบบว่าก่อนที่จะมางานมาแต่งไปแต่งหน้าใช่ไหมฮะ
อ่า
เสื้อยืดยังเหมือนกันเลยเสื้อดำครับผมตลกมากเลยแบบ
<laughs>
แล้วแบบเป็นครั้งแรกที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าแบบว่ามาแต่งหน้าเสื้อยืดเหมือนกันแล้วตลกดี
ไม่ได้นัดกันแล้วเหมือน
คือ
ไม่
คือวันนี้
กันเป๊ะเลย
ได้นัดกัน
คือใจตรงกันเลยใช่ไหม
เอ่อเรียกว่าสามปีทำให้มัน
อันนี้อันนี้วันนี้ก็ไม่ได้นัดกันฮะผมใส่
อันนี้ก็ไม่ได้นัดครับ
ผมทำมาเลยผมใส่มาก่อนผมใส่ตั้งแต่อยู่ในรถตู้
อ่า
เพิ่งเห็นด้วย
เห็นเหรอคะ
<laughs> เพิ่งเห็นครับ
เออแล้วผมก็เพิ่งเห็นตอนหนูใส่ตอนที่นั่งดูโชว์
หรือเวลาออกงานคู่เราต้องแบบ ใส่หรือเปล่าแบบเขาจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างไหม
อ่ะไม่ได้อันนี้ไม่ได้คิดไม่ได้คิดฮะไม่ได้คิดเลย
ก็คือใจตรงกันแหละวันนี้ใช่ไหม
ก็น่า
ก็วันนี้ก็ดูตรงเยอะอยู่ครับวันนี้ตรงเยอะอยู่
น่าจะตรงอยู่ครับ ตรงสองสามอย่างแล้วครับ
เออ
อะไรบ้าง
อะไรนะฮะ
อะไรบ้างอยากรู้
ตรงสองสามอย่างเสื้อแหวน
อ๋อก็ ก็มีเสื้อเสื้อที่ใส่มาแบบเสื้อยืดใส่มาเหมือนกันตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับแล้วก็แหวนอันนี้ไม่ได้นัดกันครับมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ
ในในโชว์หน่อยถ้าของนี้ไม่ไม่เห็น
เออขอโชว์หน่อยสิเออ
โอ้ยไม่
ไม่อยาก
ของดีเขามีไว้เก็บ
อ่า
ไม่ไม่ไม่ได้โชว์แต่เราใส่มาวันนี้ใส่มา
แล้วพอเห็นรู้ไหมว่าวันนี้ต้องมีคนแซวแน่ๆเลยเพราะพี่ซีเห็นก่อนไง
ใช่คิดในใจว่าต้องมีคนแซวแน่หนูใส่มานั่งดูอะหึ ใส่มาเหมือนกันแล้วมองเงี้ยไม่พูดแล้วแหละ
แล้วไม่พูดด้วยนะเฮียไม่ไม่ไม่ทักหนู
ไม่พูดด้วย
ไม่
เออ
ด้วยนะ
ไม่เตือนไม่เตือนให้ตั้งตัวไว้ก่อนเหรอคะไม่เตือนน้อง
ไม่ได้ทักไม่ได้ทัก ก็แม่ฮะเป็นแนวธรรมชาตินี่แหละฮะ
เห็นนอกจากขี่ม้าก็มีรับประทานดินเนอร์
จริงๆสถานที่เดียวกันครับสถานที่เดียวกัน
อ๋อ ใช่ครับมีทานข้าวต่อครับอร่อยมากเลยครับ
สถานที่เดียวกัน
ปีนี้มีของขวัญให้กันบ้างไหมคะ
ของหวาน
ของขวัญ ของขวัญล่ะครับ
ของขวัญ
อ๋อของขวัญของขวัญสามปีไม่มีครับ
ครบรอบสามปี
ทักแล้วทวงเลยดีกว่าฮะ
อ่า
ขอตังค์หน่อย
<laughs> ไม่มี <laughs> คุยกับเฮียแล้วครับว่าเราจะประหยัด
ใช่ครับก็ช่วงนี้ก็จะประหยัดแล้วครับผมเดี๋ยวให้หนูเก็บตังค์ซื้อบ้านเฮียก็จะเก็บตังค์ซื้อบ้านเหมือนกัน
<laughs> ประหยัดครับ
ห้ามใจได้เหรอคะเพราะว่านี่คือช่วงเทศกาลให้ของขวัญเลยนะเฮียห้ามใจได้เหรอ
เทศกาลให้ของขวัญ
เดี๋ยวก็ปีใหม่เดี๋ยวก็แบบคริสต์มาสอะไร
คริสต์มาส
ก็ดูตามตามตามอีเวนต์ดูกิจกรรมแล้วกัน
แต่นุนิวบอกว่าเฮียสายเปย์แบบอยากให้ลดลดลงหน่อย
ใกล้แล้วค่ะ
นะ
แบบอยากให้ลดความเปย์ลงหน่อย
ลดเปลงหน่อยครับ
นับจากวินาทีนี้ เฮียจะงดเปย์หนูแล้ว
อ่า
อุ้ย
จำแล้วนะ
เออ
จำเลยนะครับ
ไม่ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสอะไรสำคัญก็อยากให้ครับผมอาจจะเป็นของที่อาจจะมี ไม่ใช่มูลค่าสูงเออก็แล้วแต่คุณค่าทางใจครับผม
อืม
แต่แต่จะหยุดเปย์ได้หรอเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปต่างประเทศ
ใช่เราเราต้องไปจัดกระเป๋าฮะ
<laughs> กลับมาเช็คกระเป๋า
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหนไปแฟนมีตเนาะ
พรุ่งนี้ไปไหน
พูดได้ลูกพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่ง
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้ไปไหน
นี้บินไปต่างประเทศ
<laughs> ใช่เรามีไปสองประเทศครับผม
อ๋อ ใช่ครับ
ไปงานอะไรยังไงคะลูก
ไปมีเอ่อเป็นแฟนมีตครับแฟนมีตแล้วก็ เป็นเอ่อดูภาพยนตร์ดับแสงกับแฟนคลับแฟนๆครับดับแสงระวีครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีก ยังบอกไม่ได้ว่ามีอะไรนะครับไปไปลุ้นกันว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมอะไรอีก
ใช่ครับที่ต่างประเทศ
อ่า แสดงว่ามีเวลาช้อปปิ้งแหละ
มีเวลาไหมล่ะครับ
ก็คุยกับหนูอยู่ว่า ครั้งนี้จะไม่ช็อปไม่ช็อป
เฮียบอกว่าจะไม่ช็อปครับ
ไม่ช็อป
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ไม่กินเยอะด้วยจะแบบคุมอาหาร
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ก็หนูว่าเฮียอ้วน
เดี๋ยวหนูจะคอยดู
ซื้อรู้วิ่งมาโดนว่าอีกว่าอ้วน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา
ใครว่าหนูไม่ได้ว่าซะหน่อย
เอออ่ะสำหรับปีปีหน้าค่ะแผนมีอะไรบ้างที่แบบแฟนๆจะร กันอย่างอย่างเพลงเองเพลงคู่จะมีให้แฟนได้ติดตามไหมลูก
อืมครับก็ถ้าในปีหน้าเนี่ยถ้าของผมครับก็จะมีเพลงมีซิงเกิลครับแล้วก็ซิงเกิลที่สองก็ใกล้แล้วครับใช่จริงๆเมื่อวันก่อนแอบ spoil แฟนๆไปนิดหน่อยครับ spoil ท่า
เออ
นี่นิดนึงครับเป็นเพลงที่ค่อนข้างมีจังหวะเลยครับแบบเป็นเพลงสนุกๆอีกไม่นานก็จะปล่อยแล้วครับอยากให้ทุกคนรอฟังด้วยครับแล้วก็ในปีหน้าซีรีส์ผมกับเฮียก็จะมีซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ spoil ไปแล้วหนึ่งท่า
เอ๊ะ
spoil อีกท่าได้ไหมวันนี้
อีกแล้วครับ
อีกแล้ว
ถ้าอะไรดีอ่ะ
น่าจะรักเหรอ
ถ้าเอา
ผมกลัว spoil เลยอยู่เงียบ <laughs> เลยไม่พูดอะไร
เดี๋ยว spoil เยอะอะครับเอาเอา
อยู่นิ่งอยู่ไม่มี
เพราะว่าเฮียหลุดตลอด
เออ
เอาแค่นี้ดีกว่าครับน่ารัก
อ่าเอาไม่เป็นไรเอาเพลงเฮียบ้างดีกว่าเอาเพลงเฮียบ้างปล่อยไปแล้ว
ฮะ เพลงเฮียก็อ๋อหมายถึงคนนี้น่ารักจังใช่ไหมเพลงประกอบซีรีส์ครับผมก็ได้มีโอกาสลองแบบประกอบซีรีส์ที่เราเล่นก็รู้สึกอ๋อ feel มันดีนะเวลาแบบว่าเราดูที่เราเล่นไปด้วยแล้วเสียงเราขึ้นมาแต่ก็จั๊กจี้นิดนึงแล้วเราก็ไม่ชิน <laughs> แต่น่ารักดีครับผมก็ฝากด้วยฮะคนนี้น่ารักจัง
แต่เฮียบอกว่าต้องฝึกร้องเพลงบ่อยนุนิวช่วยเฮียฝึกร้องด้วยเป็นครู
ครับ
เดี๋ยวเป็นครูมา
เป็นคุณครู
อุ้ย ไม่กล้าสอนไม่กล้าเป็นครูหรอกครับ
สอนนิดหน่อยครับไม่ได้มีเยอะ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ครับผม มันอยู่ที่ใส่เลือดเนาะ
<laughs> อยู่ที่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูสอนเฮียแล้วหนูไม่ได้เกิดทำไงอะ
เออ
โอ
เออขิงแล้ว
้
ซึ่งวันนั้นไม่มีไม่มีทางที่ผมจะร้องดีกับหนู
มีถ้าเฮียแบบ ร้องไปเรื่อยๆอ่าแต่เฮียร้องเพราะอยู่แล้วครับผมชอบคนนี้น่ารักจังมาก
อ่าลองไปเรื่อยๆต้องโฟกัสหน่อยต้องโฟกัส เออชมอยู่อยู่ดีมาชมว่าแบบเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าร้องเพราะก็ดีใจดีใจ
เห็นนุนิวก็มีปล่อย cover เพลงภาษาต่างประเทศด้วย
อ๋อใช่ครับล่าสุดเพิ่งปล่อยเอ่อเพลงพาโนไปครับเป็นเพลงภาษา เอ่อ ฟิลิปปินส์ครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าฟิลิปปินส์หรือตากาล็อกครับแต่น่าจะฟิลิปปินส์แหละครับ
เออน่าตักกันเลย
ยากไหมคะเออเพราะว่าด้วยสำเนียงหรืออะไรต่างๆเนาะ
อ๋อ จริงๆเพลงนี้เคยร้องไปแล้วตอนตอนที่จัด fan meeting ที่ฟิลิปปินส์ตอนนู้นครับใช่ถ้าเรื่องภาษาตอนที่ฝึกก็ยากนิดหน่อยยากพอสมควรครับจำเนื้อยากด้วยแต่ตอนนี้
จริง
จำได้แล้วครับ
ได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะว่าแฟนเข้าไปชมกันเยอะมากเลยว่า เราร้อง
โหยหนู accent ดีอยู่แล้วฮะทุกภาษาเอาจริง
เออ
เขาเป็นความแบบ เอาพูดแทนพูดทำไมเขาไม่ได้อนุญาตนะ
<laughs>
ไม่จะบอกว่าเขาหนูอาจจะมีความสามารถแบบว่าจำภาษาหรือว่าเรียนรู้ภาษาหรืออะไรได้ไว
อืม
เพราะว่าโปรดิวเซอร์แต่ละคนแต่ละเพลงก็บอกว่าอย่าเอาไปเทียบเท่าหนูนิวเขามีความสามารถมีพรสวรรค์ด้านนี้จำเพลงภาษา accent
ดูดูภูมิใจนะคะ
โอ้ย
ดูยังภูมิใจพิเศษ
ดูอย่าภูมิใจนะคะ
ภูมิใจแล้วก็อยากได้ความสามารถนั้นมาแต่ก็ไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรียนรู้กันไป
หนูชอบภาษาไง
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยฝากผลงานที่
ครับ
อ่ะเดี๋ยว
เราจะได้
ดี เอ็ม ดีแลนด์
ใช่ไหม
ใช่
ประกาศ
ใช่
ครับผม
ไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวในปีนี้ก็จะมี Survivor ครับผมก็มีหลายนักแสดงเลยครับ
อืม
ซึ่งบอกเลยว่าทีมเบื้องหลังโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้กำกับหรือว่าทีมเบื้องหลัง location ทุกอย่างลงทุนกว่าที่คุณคิดแน่นอน เพราะว่า บทบาทอะไรก็โอ้โห เราก็
อืม
read through กันมาเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปกันนะครับผมก็รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนครับผมแล้วก็มี
ใช่ครับแล้วก็
ดี เอ็มดี Land
ดี เอ็ม ดี Land ครับเป็นคอนเสิร์ตของค่ายดูมันดิของพวกเรานะครับก็จะมีแบบทั้ง
ครับผม
Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิมาขึ้นคอนเสิร์ต ดี เอ็ม ดี Land หมดเลยครับใช่ก็จะจัดวันที่ สิบสาม มกราครับ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วเราจะขายบัตรวันที่แปดนะครับผมธันวาคมนะครับผม
ใช่
Ticket นะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะเพราะว่า
ครับ
production เราจัดเต็มอยู่แล้วหนูเนาะ
ครับแปดหรือเก้านะครับ
แปดหรือเก้า
ไม่แน่ใจครับ
แปดหรือเก้านี่แหละฮะ
ประมาณนั้นครับเก้า
เก้า
เก้าครับ
แปดบวกหนึ่งครับ
เก้าธันวาครับ
เก้าธันวาครับ ฮะ Survivor ใช่เมื่อกี้ฝาก Survivor นะครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม เอ๊ะขึ้นไม่ได้
อ่า
Why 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 บัณฑิต
<laughs>
ครับผมครับ เข้าไหนฮะ
อันนี้นะคะ มาถ่ายรูปลูกซี-นุนิว
ออกมาตรงนี้นะ
แป๊บนึงนะ
อ่า